สวัสดีครับ มาเรียวๆครับมื้อนี้ พอดีมากินข้าวแลงกับหมู่โฟมนะครับ หมู่โฟมก็เลยบอกว่ามาถ่ายอัปเดตให้แหน่ แจ้งข่าวพี่น้องเฮาว่าซั่นนะครับสำหรับอ่าน้องทรัพย์กัลยานะครับมื้อนี้เอาหมู่โฟม หลายคนอาจสิรู้จักแล้วเนาะ
ครับ
เอ่อหมู่โฟมนะครับอยู่
บ้านม่วง
อ่าบ้านม่วงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ
คอกควายงาม
ธินภัทร
ธินภัทรนะครับ
ครับ
อันนี้น้องทรัพย์กัลยา หลายๆคนที่
ติดตามนะครับ
ติดตามก็สิรู้จักอยู่นะครับ คือเพิ่นเป็นลูกสาวเนาะ
แม่น
ของ
กระทิงผู้
กระทิงผู้
ครับ
กับแม่
บ้านใหม่
แม่วันใหม่ แม่วันใหม่นี่ก็สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
สายเพชรอุดรนะครับ คือตอนนี้อาจภาพอาจสิบ่ชัดจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็สิห้าหกทุ่มแล้ว
ครับ
นะครับ มาถ่ายตอนนี้นะครับ คือแม่วันใหม่ก็อยู่นี่เนาะ
แม่นครับอยู่คอกนี่
แม่วันใหม่อยู่นี่ครับ เพิ่นก็มีน้องสาวเพิ่นแล้วเนาะสำหรับน้องทรัพย์
ครับ ทองประกาย
น้องทองประกายนะครับ
ลูกภูพญาครับ
อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน นี่เนาะแม่วันใหม่กับน้องทองประกายจักเดือนแล้วนี่
แม่นครับ น่าจะเข้าเก้าเดือนครับ
เขาเก้าเดือนนะครับ แม่วันใหม่นี่สถานะตอนนี้เป็นไงครับ
ยังไม่ทันได้ท้องครับ ท่านได้ผสม
ยังบ่เอาไปผสม
ยังไม่ทันได้ผสมครับรอขึ้นอยู่ครับ
รอขึ้นนะครับเอาโอเคป่านนี้มาเบิ่งตัวนี้เอ่อลูกสาวกระทิงผู้
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งล่าสุดนี่ได้ยินข่าวว่า
ย้ายค่ายครับ
กระทิงผู้ย้ายค่ายแล้ว ออกจากบันเชียงไปอยู่ชัยภูมิเนาะ
ครับ
ไปอยู่ชัยภูมินะครับ
ควายงามฟาร์มฮัก
ควายงามฟาร์มฮักนะครับก็ก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีนำเพิ่นนำนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือ
ผลงาน
อ่าผลงานกระทิงผู้
ครับ
นะครับที่เกิดจากการ
ผสมจริง
ผสมจริงนะครับสำหรับน้อง
ทรัพย์กัลยา
ทรัพย์กัลยา
ครับ
นะครับเอาพี่มูอายุเพิ่นปัจจุบันเลย
อายุก็ตอนนี้ก็อ่าสองปีนะครับเพราะน้องเกิดสามสิบกันยา
สามสิบกันยาครับ
ก็ตุสิ้นเดือนตุลานี่ก็ประมาณ
เอาง่ายสองปีเต็ม
สองปีหนึ่งเดือน
ตอนนี้คือสองปีเต็ม
สองปีเต็ม
นะครับสามสิบกันเอ้ยสามสิบตุลานี่ก็ค่อยสิเป็น
สองปีหนึ่งเดือน
สองปีหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
นี่ครับหนาเลยรอบนี้ครับหนาแห้ง
ต่างขึ้นขึ้นครับ
เขาเดี๋ยวให้เบิ่งเขาไกลๆเอาเอาแขนมาเทียบเป็นจั่งใดครับนี่เขา
ใหญ่ขึ้นครับผมมันใหญ่ขึ้นอยู่
เอาแขนเทียบนะหมู่
ต่างขึ้นอยู่ครับ
นี่ครับเขามันใหญ่มันยาวพร้อมครับนี่
ต่างเลยเลยเหรอครับ น่าจะคือพอนะ
นี่เขาน่าจะได้พอเนาะ
เขานะน่าไปทางพอเลย
นะครับ
เป็นขั้นช้อนขึ้น
เบิ่ง หน้าผาก
ขั้นช้อนไงครับหน้าผากไงหน้าผากก็คือพอหน้าคือพอ
หน้าผากก็คือพอครับ นะครับเป็นตัวเมียเลยครับนี่เป็นตัวเมียนี่ครับเบิ่งขา
แข้งขาก็คือครับ คือพอหมดทุกอย่างครับตัวนี้
คือพอเบิดบ่คืออย่างเดียวคือเป็นตัวเมีย
แม่น แม่นครับเป็นตัวเมีย
นะครับ นี่
แต่ก็ถือว่า ถือว่าอยากได้พันธุกรรมตัวเมียจั่งซี้แหละครับ เพราะว่ามันน่าจะเอามาปรับได้หลายๆอย่าง
คือเว้าตรงๆนี่ก็
ตามจินตนาการนะ
จั่งใดล่ะเขาเอิ้นน่าจะเป็นลูกกระทิงผู้ตัวเมียที่ที่อยู่ในเกรดที่ดีๆเลย
แม่นแล้วก็แตกต่างหมู่
ครับ
ทรงมันบ่คือนะครับ
เบิ่งขาพู้นน่ะ ขาอย่างใหญ่อะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ครับแน่ๆแบบว่าเราบีบขึ้นมาแล้วมันได้จั่งซี้ตามเราจินตนาการเอง
นี่ครับ ตามเราคิดไว้เนาะ
เราคิดไว้เราก็ไปปรับเอาเรื่องของความงามความใหญ่ใส่พอได้
เอาบัดนี้ อ่าถ้าถ้าพี่น้องอยากเห็น
มาเบิ่งตัวจริง
อยากเห็นตัวจริง
ครับ
ก็มาเบิ่งอยู่คอก
อยู่คอก
แล้วก็
หรือว่าตามงานประกวด
งานประกวดนี่ไปบ่
ไปครับก็พฤศจิกานี่แหละ
พฤศจิกาเนาะ
งานทุ่งฝนอุดรธานีนี่ครับ
อยู่ อั่น อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดร
แม่นงานของถ้วย
นะครับ
จุฬาภรณ์ครับ
เป็นถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตัวจริงเนาะก็ไปเบิ่งอยู่งานได้เนาะ
ครับ
นะครับ ไปเบิ่งอยู่งานได้
เราต้องลงรุ่นลงรุ่นใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้เพิ่น
เบิ่งตามอายุตอน
สองปีเต็มก็น่าจะอยู่ในยี่สิบสี่เดือนนี่ล่ะ
ถึงถึงยี่สิบแปด
อืม ประมาณนี้
ครับ
นะครับสำหรับอ่าน้องทรัพย์กัลยาเจอกันได้
ครับที่งานทุ่งฝน
ที่คอกแล้วก็ที่งาน
ครับ
นี่ที่งานทุ่งฝนนะครับ ไปแน่นอนเนาะ
ครับไปครับไปไป
ไปแน่นอนแม่นแม่นไปก็คือไปเล่นเนาะ ไปเล่นไปให้คนมาเบิ่งเนาะ
ไป ครับไปไปม่วนไปพ่อว่าเราได้จัดงานแล้วอยู่อุดรเห็นว่า
นะครับ ครับผม
เอาไปร่วมไป
มีโอกาสก็ไป
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาถามเรื่องสุดท้ายก็คือ อนาคตที่วางไว้สำหรับอ่าน้องทรัพย์กัลยานี่ วางไว้แบบใด
กะ
ณ ตอนนี้นี่
กะจะไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับความหมายเป็นแม่พันธุ์เป็นแม่หลัก
สิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ประจำ
แม่นจำคอกนะครับ
อ่า
หรือว่าถ้ามีคนสนใจอีหลีก็มาอีกก็ต้องมาเบิ่งก่อนมาคุยกันเบิ่งก่อน
เอาคือเอาง่ายๆนี่คือกับถึงสิเว้าว่าเป็นแม่พันธุ์ก็จริง แต่ว่าถ้าราคาตรงก็ปล่อย
แม่นก็ปล่อย
อ่าราคาตรงก็ปล่อย
สม สมกับโตแล้วครับ
ครับ
ครับ
คือจั่งซี้เด้อครับ อั่น สำหรับคนฟัง คือความหมายของพี่หมู่น่ะ อยากเอาไว้ บ่แม่นว่า คือมันสิมีซุม ซุมหนึ่งเนาะ ประมาณว่าเรามาถ่ายจั่งซี้บ่เปิดราคามาถ่ายเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ
อ่าครับเข้าใจครับ
ก็คือเพิ่นบ่ได้อยากเปิดนะครับ คำเว้าว่าถ้าตรงราคานี่ ก็คือถ้าตรงก็คือปล่อย
แม่นตรงสองฝ่ายได้กันก็คือ
ก็คือ เออถ้าตรงทั้งสองฝ่ายอะ
ปิดดีลกันได้ก็คือ
นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักเพิ่นคือต้องการเอาไว้เป็นแม่บล็อก
แม่น
นะครับไว้เป็นแม่บล็อกนะครับ
ครับ
นี่ก็ก็ให้เราเข้าใจกันนะครับ แต่มันงามครับ มันงามเบิ่งเลยนี่
ผมก็ว่า
หน้าตาแบบนี้นี่
หนึ่งโตแล้วครับของลูกกระทิงผู้ตัวเมียนะที่มาส่งนี้นะครับ
อืม
ครับ
หายากครับลูกกระทิงผู้มันบ่ค่อยเห็นตัวเมียแบบนี้
มัน มันเป็นควาย มีเสน่ห์เอาคลาสสิกนี่ครับ ควายล็อกก็มันก็ เราต้องไปสืบประวัติเบิ่งก่อน
ครับ
รายละเอียดจังไดนะครับ ไปไล่เบิ่งพื้นฐานว่าเป็นจังไดมันถึงจะมี ความ inner มากครับ
เอาสุดท้ายก็
ครับ
ถิ่มเบอร์โทรไว้แนวเพื่อมีคนโทรหา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
หนึ่งสี่สองสอง
หนึ่งสี่สองสองครับ
ครับมูโฟม
ผู้ใดนั่นก็คอยโทรมาเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไปก่อนเนาะ
ครับครับเอา
เดี๋ยวค่อยว่ากันเจอกัน
พอดี
งาน
พองาม
ทุ่งฝนนะครับ
มีโอกาสค่อยเจอกัน
สิบหกถึงสิบแปด
ครับ
พฤศจิกายนนะครับ
สิบเก้าถึงสิบเก้า
เออถึงสิบเก้า
ครับ
นะครับ พฤศจิกาสองห้าหกแปดครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ